ช่องนะครับช่อง WimmY KuNg อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ช่อง WimmY KuNg ก็ จะพามาเล่นเกม Raft นะครับผมก็ จาก อี พี ต่อจาก อี พี ที่สามต่อจาก อี พี ที่สองนะครับผมอันนี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับทุกคนเย้ ก็แล้วครับผมวันนี้ที่เราเห็นกันกำลังสร้างนี้นะครับน่าจะเป็นห้องเก็บของนะครับผม ในอนาคตนะครับเออไม่ในอนาคตหรอกก็ตอนนี้แหละครับก็จะเป็นห้องเก็บของเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะเอ่อโต๊ะแมปนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูก ที่ปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปลูกเลยแล้วกันนะครับมันต้องใช้ โฆษณาอีกแล้วนะครับทุกคนคือตอนผมเล่นมันไม่มีโฆษณานะเว้ยแต่พอแบบว่าผมเล่นปุ๊บแบบมีโฆษณาขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ เราจะมา เดี๋ยวเราขอ เราจะปลูกกันนะโอ้ยตอนนี้หิวหิวอะไรเนี่ย หิวน้ำนะทุกคน ดื่มไปดิแล้วก็หิวอันนี้นะครับ กินปลาไปครับผมโอเค อ่าตอนนี้นะครับผมก็จะเอา ของนะครับหรือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์พืชนะครับจาก ในห้องนี้นะครับ เพื่อไปอ่าปลูกในต้นไม้ที่เราได้ทำการคราฟไว้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถปลูกต้นนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเอาไปลองไปดูนะแล้วก็เอ้ยนี่ไงมันมีอยู่ หกเม็ดเลยนะครับ แล้วในผมได้มาเล่นก่อนไม่ผมได้มาเล่นแบบมา มาเล่นก่อนหน้านี้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับผมโอเค แล้วก็ได้ได้เมล็ดเออได้เมล็ดไอ้นี่มาด้วยนะเบอร์รี่อะไรเนี่ย เออเมล็ดเบอร์รี่ นี่นะครับถ้าผมก็ได้ ของมาค่อนข้างที่จะ พอสมควรเลยนะทุกคนนู่นได้นี่มานะครับผมจาก จากการที่ไปที่สำรวจเกาะนะครับเดี๋ยว อี พี นี้ผมก็จะ ต่อเติมห้องทำเอ่อ ห้องเก็บของให้เสร็จนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะกะเก็บมุ้งเก็บไม้แถวนี้ไปก่อนเนาะ นี่ผมเริ่มเซียนแล้วในการแบบ นั่นครับนี่เป็นไงแล้วก็เราจะเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ กล่องนั่นก็จะไม่พลาดแน่นอนนี่นอนนี่นอน วิวสิบเอ็ดแล้วครับตอนแรกผมเล่นแบบ วิวขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับผม ผมฟาร์มอยู่บนเรือนี่อย่างชิลนะครับทุกคน ไปไปเอาเจ้ากล่องเอาเจ้ากล่องไปนั้นให้ได้เลยครับทุกคนแล้วก็โยนไปเลยนะครับนี่ไม่พลาดแน่นอน นี่ได้ไม้มาได้ของมาเยอะมากแล้วก็โอ่งนั้นก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับ โอ่งของดีนะครับหรือเปล่าไอ้หีบหีบ ปังนะครับเดี๋ยวเรากินปลาก่อนนะ เอ้ยกินอันนี้เรากินปลาเรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้เราก็เล่นมาจนถึงเอ็ดแล้วนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราเก็บของตรงข้างหน้าด้วยแล้วกัน ถึงไหม ถึงดิ นี่เป็นไง ก็โยนไปไกลเลยครับทุกคน เพื่อจะเก็บไม้ โอ้ยไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก เราเก็บไม้เพื่อมาทำเออต่อเติมต่อนะครับทุกคน โอ้ยทำไมมันว่าวล่ะ ทำไมเริ่มว่าวล่ะครับทุกคน ทำไมผมเริ่มโยนว่าวว่าวล่ะครับทุกคน เออคือผมก็อยากทำแบบ ฉมวกไว้แทงฉลามเวลามันจะมากัดเรือเรานะวะทุกคน แต่ว่าผมก็ต้องรอ รอของในการทำเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมขาดอะไรบ้างวะตอนเนี้ย ผมขอดูฉมวกก่อนนะ ฉมวก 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 น่าจะอันนี้หรือเปล่านะ เออ น่าจะใช่นะครับทุกคน ฉมวก ผมขาดเชือก เชือก เชือกสามอันนะครับ ตอนนี้ผมมีเชือกหนึ่งอันแล้ว เดี๋ยวเรารอเชือกอยู่ตอนนี้ นี่เชือก เชือกโต๊ะทำเชือกเรา ผมก็จะน่าจะขยับ ของให้มันแบบ ดูนั้นหน่อยนะครับผม เออ นี่ได้เชือกอีกหนึ่งอันละทุกคน เดี๋ยว วันนี้เราจะได้ โอ้เชือกอะไรเนี่ย เข้าเกมใหม่นะครับ โฆษณามันชอบขึ้นมาตอนผมเล่นทุกรอบเลยนะทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวนี่นะครับผมได้เชือกมานะครับ นี่เป็นแล้วก็ทำเชือกอีกให้มันครบนะครับ เราจะทำฉมวกกันนะครับ ต่อไปเราจะทำเป็นไม้นี่ ทำไม้นี่นะครับ แล้วก็จะทำเรามีทำหลายอย่างมากๆเลยนะครับ นี่ คือผมเริ่มหมั่นไส้ฉลามแล้วทุกคน ก็คือแบบ ตอนผมกำลังทำงานอยู่แบบทำนู่นทำนี่ มันก็จะมากัดแทะไม้นะ ไปปวกทะเล ตอนแรกตรงนี้มามีไม้ด้วยนะ แต่อีฉลามมันก็มากัดซับแบบไม้หายเลยนะ พื้นบ้านเราหายเลย ตอนนี้แล้วก็จะเอาเป็นปลาตัวใหญ่เลย อ๋อไม่ได้นี่นะ ต้องรอเหรอ ต้องรอหรือเปล่า อ๋อ น่าจะรอนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บขยะของเราในที่แบบกองขยะได้ได้ของขยะมาพอสมควรนะ สองชิ้นพอสมควร ดี ดีจริงๆ แล้วก็จะเก็บ อืม ตรงนั้นน่าจะไม่พลาดนะทุกคน โยนไป ถึงไหม โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงนะครับทุกคน เรากำลังจะเก็บไม้เพื่อจะมาต่อเติมให้เสร็จ เลยเนาะ นี่อันนี้ก็ไม่พลาดแน่นอน ไม่พลาดแน่นอน ไม่พลาดแน่นอน แล้วก็โยนไปต่อนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อเติม เอ่อ ตรงนั้นให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อืม เดี๋ยวผมก็ขอ ผมจะมาย้ายต้นไม้นี้นะครับ ผมจะ ว่าจะใน อี พี ต่อๆไปผมอาจจะทำไปสองชั้นนะ เฮ้ย ขอของผมเจอไม้ นี่นี่นี่ เราจะเก็บรวบสองได้ไหม ปึ๊บ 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 เก็บสองเลย นี่ได้สองอันจริงๆด้วย สองอันหรือเปล่า สองอันนะครับผม ก็ ต่อเติมแพไปเลยแล้วกัน นะครับผมเออเราทำอะไรได้บ้างเนี่ยตอนนี้ ทำเป็นเออต่อแพไปอีกเนาะ ปั๊บ นี่ แล้วก็ต่อไปตรงนั้นด้วย เพราะว่าตอนนั้นปลวกทะเลมันกินนะครับ ก็คืออีฉลามนั่นเองนะครับ แดกแพผมไป ก็ทำอันนี้ไม้กั้นขึ้นมา เพื่อปิดนะครับทำเป็นห้องเล็กๆเพื่อเก็บของเนาะ ไม้จะพอไหม ลุ้นกันเราไปลุ้นกันนั่นไม่พอกูว่าแล้วกล่องกล่อง ไม่พลาด ไม่พลาด นี่ได้เชือกได้เชือกครบแล้ว ผมได้เชือกน่าจะครบแล้วนะทุกคนในการทำ ฉมวกในครั้งนี้เฮ้ยโอ้ยขาดไม้อีก อีกขาดไม้อีกขาดไม้อีก ขาดไม้อีกขาดไม้อีก สวย ขาดไม้ขาดไม้หรอ ขาดไม้สวย ขาดไม้ผมน่าจะเก็บไม้ไม่นานหรอกนะเพราะว่าไม้มันก็ เดี๋ยวผมได้เชื่อเอ้ยไม่อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าฉัน โอ้ยทำไมมันมันกระตุกอะครับทุกคน โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วผมไม่เอาไม่เอาอันนี้อันนี้ไม่เอานะครับรอปลดล็อกอย่างนานนะอีกกล่องนี้ยังเปิดไม่ได้เลยนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวผมได้ฉมวกแล้วทุกคนนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว พูดถึงมันปุ๊บมันก็จะมาดีนี่คือถ้าเกิดมันมันมันมากินเรือผมนะมันเราก็จะ อยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะแล้วไม่กูไม่เห็นโอ้อยู่นี่ แล้วกูไม่มีฉมวกเฉยๆไงออกไป บอกให้ออกไปถ้าผมไม่มีฉมวกไงทุกคนคือผมไม่มีฉมวกไง นี่แทงไม่ได้นะ ผมไม่มีฉมวกเฉยๆเดี๋ยวผมรอก่อนเดี๋ยวมึงรอกูก่อนนะอีเวนนี่นี่ ไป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 ออกไปออกไปออกไปเร็วเร็วออกไป มึงต้องการอะไรจากสังคมวะอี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 ฉลามเวน กล่องกล่องปุ๊บ กล่องได้ไหมได้นะครับได้ไม้ด้วย เราขอเก็บนี่เดี๋ยวเอาไม้นะไม้น่าจะครบแล้วนะทุกคน นี่มึงเสร็จกูแน่ กูได้ละฮ่าฮ่า นี่ฉมวก เฮ้มาดิ มึงขึ้นมาอีกรอบนี่กูเตรียมแทงหัวมึงแล้วนะ นี่ มาดิ เออก็โอ๊ย กล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไรอ่ะกล่องอะไรอ่ะกล่องอะไรอ่ะรอมันโผล่เอ้ย ถูกกล่องคือเจ็บนะทุกคนโอ้ยโอ้ยคือผมหิวผมหิว นี่กินอาหารกระป๋องไปมีน้ำไหมนี่ ไม่มีน้ำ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  ก็ขออีกน้ำน้ำน้ำ ขวดใหญ่ไปเลยแล้วกันโอ้ คือโฆษณามึงมาบ่อยจังวะไอ้เหี้ยเกมแม่งโฆษณามาบ่อยจัดเลยโอ้ ไม่ไม่ไหวแล้วนะ ชักจะไม่ไหวกับมึงแล้ว ชักจะไม่ไหวแล้วโฆษณา นี่ขวดใหญ่ไปเลย โอ้รอรอรอนะทุกคนก็คือต้องรอ กินน้ำขวดใจปื้มโอเค สวยพี่สวย นี่กูอยากไปบวกกับฉลามวะ จะตายไหมทุกคน เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงตามมาเอ้ยมันกูจะตายกูจะตาย เอ้ยจึ๊บโบย ไม่ไหวนะทุกคนแต่อุ้ยรอรอมันมา ผมต้องรอจังหวะที่มันมากัดเรือผมนะทุกคน ผมต้องรอจังหวะที่มันมากัดเรือผมนะ เออรอจังหวะที่มันมากัดเรือรับรองเดี๋ยวเรา เอาฉมวกเตรียมรอแทงหัวเลยนะครับทุกคน อือมาเถอะมาเถอะไอ้ฉลามบ้า ผมจะแทงหัวให้ยับเลย ก็นะครับเดี๋ยวเราจะเอ่อทำอะไรต่อดี เป็นนี้ได้ไหมนะไม่ได้นะไม้ยังไม่พอนะครับ เราต้องการทำอะไรเพิ่มนะ หรือแบบ เออฝากเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์นะทุกคน ฉมวกเอ่อไม้ไม้มาผมจะเก็บของต่อละ ใน อี พี นี้ก็ไม่น่ามีอะไรเยอะนะครับก็จะเก็บของตามทะเลไปนะครับคือผมได้เอาไปออกเกาะมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้องแบบพาไปชมเกาะหน่อยไหมหรือหรือเป็นยังไงดี ผมขอแบบขอฆ่าฉลามสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับคือตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยฆ่าฉลามได้เลยนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำฉมวกนะครับผม ผมต้องแบบมีเชือกมีนั่นมีนี่นะครับผมเออผมไม่ได้อะไรนะฮะ ไม่ได้อะไรคืออะไรอะไรไม่ได้อะไรคืออะไรครับทุกคน ก็จะเช้าแล้วนะครับผมผมเล่นมาเป็น day สิบห้าแล้วนะครับผม เราจะเล่นจนครบร้อยวันเย้เย้เล่นจนครบร้อยวันเลยว่ะเอาเอาเรื่อง ทุกคนผมรอฉลามมันมานะครับตอนนี้ มันจะมาตอนไหนจากบวกละ ก็คืออยากบวกแล้วไงนอนๆ เอ่อตอนนี้นะครับผม ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งครึ่งพอดี คิดดูดีดไม่ดีดนะครับผม ปึ๊บ ฟืบเก็บของต่อไม่รอแล้วนะ โยนสูงๆเราไปเอาโอ่งนั้นมาให้ได้ฟูด ไม่ถึงไอเว ถึงไหมอันนี้อ่ะไป ไม่ถึงนะ ไม่ถึงโอ่งอ่ะอยากได้โอ่งนั่นได้ไม้เอาไม้เอาไม้เอาไม้ถึงอยู่ถ้าเป็นไม้อันนี้น่าจะถึงนะครับทุกคน นี่ถึงว่ะ คือฉลามอะมาได้ละ พร้อมละพี่พร้อมแล้วน้องเอ๋ย เก็บของคือตอนนี้ผมอยากกินเนื้อฉลามหวานๆนะครับทุกคน เออเมื่อไหร่น้องฉลามเขาจะมาให้ผมเออเสวยสักทีอุ๊ย เราจะต้องเสวยน้องฉลามให้ได้นะครับใน อี พี นี้คือถ้าไม่ เราไม่สามารถเสวยน้องฉลามได้เราจะไม่ไม่เลิกเล่นนะครับอุ้ย เกินปุยมุย น้องฉลามมากัดเรือพี่ทีครับพี่อยากโดนกัดเรือแบบแน่นๆนะครับน้องๆ ก็อยากโดนกัดเรือครับผมเอ้ยผมมีไอเดียนะไม่รู้ว่าเตาย่างมันสามารถย่าง ย่างปูได้หรือเปล่า คือไม่รู้ว่าเมนูปูมันผมจะไปทำอะไรกินนะคือผมไปฆ่าปูได้นะ นี่นะครับ ปูมันสามารถทำอะไรได้อะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจว่ะ ผมปูมันสามารถทำอะไรได้นะติ๊กตอกติ๊กตอก ปูอ่ะเป็นอาหารเหรอ หรือเป็นอะไรอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะนะครับ นี่มีมีแบบอ๋อป้องกันฉลามหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะ วันนี้มันเป็นเอ่อ โต๊ะทำอาหารเหรอวะต้มอ่องปูหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้มันคืออะไรหลายอย่างเลยนะ ก็เราจะค่อยๆมาทยอยทำอุปกรณ์แต่ละอย่างกันนะทุกคน เราโอมแม่เจ้า โอ้ยฉลามว่ะผมต้องอยากอยากแบบอยากเอามันเลยอ่ะทุกคน ผมเริ่มแบบไม่ไหวละ ไม่ไหวละโอ้ยมันมาละมันมาละมันมาละล่อมันมาละล่อมันมาละเอ้ยมันแดกกูแน่โอ้ no โอ้ นี่ล่อมันมา มันเมื่อไหร่จะกัดเรือผมวะผมเริ่มแบบอยากโดนกัดเรือแล้วครับทุกคน หิวหิวตอนนี้หิวมากตอนนี้หิวมากทุกคน ตอนนี้หิวตอนนี้หิวหิวน้ำด้วยหิวน้ำด้วยเดี๋ยวกรอกน้ำก่อนแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วยังเหมือนโฆษณาอีกละอีเวน คือแบบชีวิตนี้จะมีแต่โฆษณาเลยเลยถามจริง โอ้โหโคตอนตอนแบบอัดคลิปนะครับโฆษณาขึ้นโคตรเยอะ นะครับผม พอตอนไม่อัดคลิปเท่านั้นนะครับโฆษณาไม่ขึ้นคือเมื่อไหร่เมื่อไหร่น้องจะมาแบบ ให้พี่เสวยครับพี่เริ่มหมดความอดทนแล้วนะ เอ่อ มา มาให้พี่เสวยเถอะครับ มันเริ่มว่ายมาใกล้เรือแล้วนะ หรือว่าหรือว่าหรือว่า ก็แค่แบบมากัดเรือน่ะมันยากหรือ ฮะอีหลามฮะ เอ้ยชึบนี่มากัดกูดิมากัดกูดิ มากัดกูดิ โอ้ยอยากได้โอ่งนั้นน่ะทุกคนผมต้องอยากให้น้องฉลามมากัดเรือเราสักทีอะครับ เพราะว่าเราต้องอยากกินน้องฉลามเหรออืม เออตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดโอกาสรีวิวเลยแล้วกันนะครับผม เอ้ยนี่ไง พูดถึงก็มาพูดถึงก็มา เฮ้ยเฮ้ย ขวาน โอ้ โอ้โอ้ใครเด้งแชทมาโอ๊ยไม่ตาย ไม่ตายทุกคน โอ้แล้วมีคนเด้งแชทมาพ่อมึงเหยเฮีย ทุกคนเอากูเอาแม่งจริงกูเอาตามถึงนี่แหละเวน ผมจะตายผมจะตายแบบหิวมากนะ โดนฉลามกัดตายแน่เลยทุกคนโอ้ยโอ้ย หิวหิว ผมไม่มีอะไรกินนะครับ เออเปิดโอกาสรีวิวบ้านเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหีบนู่นหีบนี่นะครับประมาณนี้เนาะ ผมแบบเริ่มท้อแล้วทุกคนนะครับผม ไฟกับฉลามอะพอพอมันมากัดเรือมันมันไม่ยอมให้ผมฆ่าทุกคนดูมันกินเรือผมแหว่งไปดิ ถ้าผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมมาล่าฉลามให้ดูใน อี พี ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็คือ อี พี หน้านั่นเลยครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกดชอบกดไลค์ไม่ใช่ ถ้าผมไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะผมขอไปเล่นต่อ ต่อเติมบ้านแล้วก็เดี๋ยวผมจะ มีเกมมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับเออมีเกมอะไรนะก็รอติดตามชมกันเลยนะครับผมก็คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย